สวัสดี บุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่า และผู้ที่สนับสนุนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีทุกท่านครับ ในโอกาสนะครับ วันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ผมเองในฐานะรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยที่ผ่านมานะครับ เราผ่าน อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะครับ ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจด้วยพลังของทุกท่านนะครับ เราก็สามารถดำเนินงานผ่านทั้งปัญหาอุปสรรครวมถึงนะครับทำความก้าวหน้าในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยได้ครับ นะครับ ในโอกาสที่นะครับวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ผมก็ขอนะครับส่งความปรารถนาดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังนะครับในการเริ่มต้นปีใหม่ ขอทุกท่านมีสุขภาพนะครับพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ พร้อมที่ก้าวเดินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ขอทุกท่านมีรอยยิ้มนะครับ มีสติ แล้วก็เราจะก้าวเดินไปด้วยกันครับนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความร่วมมือ นะครับ ความร่วมแรง ความอนุเคราะห์และการสนับสนุนจากทุกท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในฐานะตัวแทนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ผมขออวยพรทุกท่านและกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ